อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเค กาเมจรูเป คิริสิขารตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเปรัตเทจคาเม ตารุวนาคหาเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัม พทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัม พทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัม ปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุจิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมัคขมทัตทยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขชวรังอติมัตถภูตังทาวคิจกมัสนิวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเขตขะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนจิตวามุนินทัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุตถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเท ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต อหังสุขิโตโหมิ อหังนิทุโขโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปัชโชโหมิ อหังอนีโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย สัพเพสตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบคุณบิดาคุณมารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณคุณความดีทุกประการ สาธุพุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตัง สังฆังนิมิตตัง พุทธังรักษาธัมมังรักษา สังฆังรักษา สาธุ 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 พุทโธ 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 สาธุ